ธรรมะไม่หนีไปไหน มันอยู่ในตัวนั่นแหละ ทั้งดวง ทั้งกาย ทั้งองค์พระ อยู่ในตัวเรานะลูกนะ ไม่ได้ไปอยู่โลกอื่น ห่างจากปากช่องจมูก ถึงศูนย์กลางกายฐานที่ 7 แค่ศอกเดียวเท่านั้น เราก็ค่อยๆฝึกไป ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความพึงพอใจ ไม่เบื่อ จากความไม่เบื่อจะนำเข้าไปสู่ความสบาย และสบายยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ใจมันก็นิ่ง ไม่ซัดส่าย เพราะมันสบาย สบายกาย สบายใจ ก็นิ่งๆเฉยๆ เดี๋ยวก็นิ่งในนิ่ง นิ่งในนิ่ง นิ่งตรงไหนก็ช่างมัน เรานิ่งไปก่อน เดี๋ยวสบายสบาย เดี๋ยวจะสนุกกันใหญ่